ทุกคนมาดูหมากค้อนะคะ หมากค้อที่อยู่เขาค้อ แม่นบ่เว้าเลยแม่เจ้าของผลไม้ <laughs>
คนเขาค้อต้องคุย
ลูกค้อที่แปลว่าเขาค้อ
นี่คนเขาค้อโดยตรง <laughs> มาเอง เจ้าของสวน เจ้าของฟาร์มผักนะคะทุกคน ใครสนใจผักปลีกส่งทักมาได้ ใต้คอมเมนต์
นึกแต่ว่าผู้ใดสนใจเจ้าของฟาร์ม
<laughs> เจ้าของฟาร์มโฉด
อ๋อ
นี่นะคะทุกคน ชิมดิ หนู ชิมให้เพื่อนดูดิ
ชิมไม่จัง เจ้าก็กิน
รสชาติเป็นยังไง
มันจะมันๆ จืด
สรุปแล้วมันหรือจืด
ๆ มีแต่ความมัน
จิ้มกับน้ำตาล
ต้องกินกับน้ำตาล
อ๋อ จิ้มกับน้ำตาลนะคะทุกคน อื้อหือ เป็นยังไง
อร่อย
หมากค้อ เดี๋ยวขอชิมก่อน แต่ว่าของพี่หั่นกล่องมาเลยเด้ นี่นะคะทุกคน
มาค่อยหา
บ่เป็นหยัง
กินบ่ พี่ได้ชิม
อืม หอม
หอมมัน
หอมอ่ะนะคะ
เอามาจากแว่นที่อ่านสิชิมดูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ดูคนรอชิม <laughs> ทุกคน ดูคนรอชิม บรรยากาศฟาร์มผัก หมากค้อแซ่บๆ
เขาเอาไปเฮ็ดอาหารก็ได้คือแม่นเด้อเอาไปอ่อมไปอิหยังน่ะเขาว่า
กินครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคน
เออ นี่สบายดีนะ
ก็เนี่ยนะ ไปเฮ็ดแบบนี้นะ เขาเอิ้นอ่อมเนี่ย เฮ็ดมาแบบเนี้ย นี่แหละ เขาเรียกว่าอ่อม อ่อมมะค้อ เพราะว่าเขาต้มแป๊บเดียว ถ้าต้มเลย หรือว่าต้มบ่สุกเหมือนที่เขาทำอ่ะ
โอ้อันนี้คือต้ม
มันจะ ฟาด
ต้มมา
อ่อม อ่อมมาแล้วเขาเอิ้นอ่อม
อันนี้สุกแล้วมันบ่ อ๋อ อ่อมมาแล้ว จิ้มกับน้ำตาล อื้อหือ ทุกคนอร่อย หอม มัน
อันถ้าว่าเป็นอ่อมตามบ้านเฮานี่ก็
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ